เกียร์อีตันครับคันนี้24เดิมๆ ปึ๊บ เอ้ย เสียงแสบดากขนาด สุดจัด เกียร์อีตันซะอย่างว่างั้น โอ้แห้งดีเลยครับคันนี้ แห้งดีแห้งดีคันนี้ มาครับผมเดี๋ยวพามาชม รถ10 ล้อนะครับ ทอยดินอู้ บวมด้วยเนี่ย นี่ครับ อู้ นึกว่าบวมบวมเสย เดี๋ยวพามาชมรถ10 ล้อ ขนดินขึ้นจากบ่อนะครับ ทีมงานนี้มี2 คันนะครับผมมีล็อกกี้นางฟ้ากับ พี่หลง เกียร์อีตันครับคันนี้24เดิมๆ ปึ๊บ โอ้เอียงเลย ถอยก่อนถอยก่อน เอียงเอียง เสียงแสบดากขนาด สุดจัด เดี๋ยวมาดูล็อกกี้นางฟ้าครับ เดิมๆไม่มีสโรเอ้ยเดิมๆไม่มีเทอร์โบ เกียร์อีตัน240 พลังม้า โอ้ไปได้เฉย เอา ยังไงยังไง มามา เกียร์ตันสักอย่างว่างั้น โอ้แห้งดีเลยครับคันนี้ แห้งดีแห้งดีคันนี้204แต่ว่าเกียร์ตัน เสียงลั่นได้ใจอ่ะ เอ้ย อ้าวไป เที่ยวนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แห้งแท้คันนี้